สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ 10 พฤษภาคม 2567 นะฮะพาพี่น้องมาบันทึกเรื่องราวการสร้างบอนไซ ในรูปแบบของบอนไซลูกทุ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็บันทึกกันตอน แดดกำลังร้อนเลยนะครับ เอากันแบบนี้แหละนะครับ เวลามันมีจำกัดก็ ต้องว่ากันไปตามสภาพนะครับทำไงได้นะครับไม่ทำไม่ได้นะครับ <laughs> มันถึงจุดที่ต้องทำนะครับสู้ไปเพื่องานนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องมา ติดตามการสร้างเจ้าหอไอเฟลนะครับหมากเล็กหมากน้อย ซึ่ง ถือโอกาสติดรหัสให้เขาเลยนะครับในคลิปนี้ XL 001 นะครับไม้ต้นนี้นะครับ XL 001 ต้นนี้ นะครับ เดือน 11 ปี 2561 นะฮะผมเริ่มสร้างเขานะครับ ซึ่งถึงตอนนี้ก็ 5 ปีครึ่งพอดีนะครับ 5 ปีครึ่งพอดี ก็สร้างมาก็ได้พอสมควรแล้วทำคลิปมาแล้ว 5 คลิปนะครับ 5 คลิป คลิปนี้เป็นคลิปที่ 6 นะครับ เป็นการบันทึกการสร้าง ในคลิปที่ 6 นะครับ เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แดดร้อนแล้ว เรามาดูกันเลยครับว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แล้วผมจะทำอะไรกับเขาบ้างวันนี้นะครับ มาดูกันครับ เริ่มกันที่โคนนะครับ โคนก็เดิมๆครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตัวนี้ก็ยังไม่แกะ ไว้สร้างข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ถึงจะแกะ กิ่งนี้ก็จะยังเอาไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินข้างบนจะได้ ใช้ตัวนี้ไป ร้อยนะครับ ไปร้อยได้นะครับ เอาไว้เป็น reserve มากิ่งหนึ่งนะครับ มากิ่งหนึ่ง main idea ของกิ่งหนึ่งเนี่ยสำหรับคลิปนี้อยู่ที่ตรงนี้นะครับ มาดูแผลที่ผมเจาะร้อยไปเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่ผ่านมานะ ยังไม่ติดนะครับเนี่ยต้องดูไปเรื่อยๆเนี่ยครับผมเคยพูดไว้อยู่ในการร้อยกิ่งเนี่ย ในกรณีที่กิ่งด้านล่าง กิ่งที่ร้อยมาเนี่ย มันแตกใบแตกกิ่งออกมาเนี่ยเราต้อง ลิดออกนะครับ เอาออก เพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้ ไปเสียน้ำเลี้ยงตรงในส่วนนี้นะครับ ส่วนล่างกิ่งเนี่ยครับ อันนี้เรียกส่วนล่างนะครับ ส่วนปลายกิ่งเรียกส่วนบน เราจะมาไว้เฉพาะ ให้มันแตกใบแตกกิ่งเฉพาะ ในส่วนของปลายกิ่งหรือกิ่งข้างบนนะครับ เพื่อให้ฝั่งนี้ โตนะครับ โตเร็วแล้วก็จะเชื่อมติดเร็วนะครับ ประมาณนั้น นะครับก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เข้าลวด ตัดแต่งในสิ่งที่ในส่วนที่ ต้องแต่งนะครับ ต่อมา กิ่งที่2เป็นกิ่งซ้าย กิ่งซ้ายก็ไม่มีอะไร นะครับ เดิมๆนะครับ กิ่งเพิ่มขนาดมานิดนึงนะครับ ก็ กิ่งนี้คิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับน่าจะพอแล้ว ตอนนี้ก็จะตัดทด ตัดซะเอาตอนนี้เลย เอาตรงนี้แหละ นี่นะ ตัด เก็บรายละเอียดเข้าลวด ต่อไปกิ่งหลังกิ่งหลังก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จก่อนนะครับถึงจะมา ให้ดูอีกทีหนึ่ง ไม่มีอะไรพิเศษนะ ส่วนกิ่งหน้า กิ่งที่4เป็นกิ่งหน้านะครับ รออัพขนาดนะครับ เข้าลวดน่าจะเข้าลวดกิ่งแขนงที่1นี้นะครับอันนี้เป็นกิ่งเมนนะครับสำหรับกิ่งหน้า มันสร้างยากอยู่ครับสำหรับกิ่งหน้า มันวางตำแหน่งผิดตั้งแต่ทีแรก วางตำแหน่งวางกิ่งเมนผิดนะครับทีแรกว่าจะกิ่งนี้เป็นกิ่งเมน มันแต่ตำแหน่งมันสูงครับผมก็เลย เปลี่ยนมา ดูลักษณะมันขึ้นที่กิ่งขวานะครับผมก็เลยคิดว่า กิ่งเมนของกิ่งหน้านี่ น่าจะออกมาทางซ้ายนะครับ แล้วค่อยเอี้ยวไปทาง กิ่งล่างซึ่งเป็นกิ่งขวากิ่งแรกนะครับ ก็ไม่มีอะไร เนี่ยครับมาถึงจุดนี้ <coughs> ขอข้างบนมาครบไปแล้ว4กิ่งนะครับ ขวาซ้ายหลังหน้า ขวารอบที่2มันมาแล้วแต่ขนาดยังไม่ได้เอาไว้ก่อนรอก่อนจะยังไม่ทำอะไรนะครับสำหรับกิ่งนี้ ขวามาซ้ายซ้ายก็ระยะผมก็จะเอาเลยนะครับเพราะว่า มันถึงส่วนปลายแล้วนะครับส่วนยอดแล้วนะครับ ระยะมันใกล้กันก็ไม่เป็นไรจะเอาเลยนะครับก็กิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งซ้ายรอบที่2ต่อไปเป็นกิ่งหลังรอบที่2มันก็มาอีกนะครับมาแล้วนี่มากิ่งนี้ละ นะครับกิ่งหลังรอบที่2ก็ยังรอขนาดตำแหน่งตาตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับได้นะ ทีนี้ จะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งหน้าเลยไม่ได้ คือมันอันเดี๋ยวขอพูดถึงรอบที่2นะครับรอบที่2ขวา ซ้ายหลังจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งหน้าเลยไม่ได้ นะครับ จะเอาตัวนี้เป็นยอดเลยนี่ผมคิดว่ามันไม่นั่นมันไม่สวย มันจะสูงเกินไปอีกแล้วเพราะฉะนั้น วันนี้ผมจะ มาเขียง มาตัดเขียงตัวนี้ตัดหัวเขียงแล้วก็ ตัดกิ่งนี้ทิ้ง ตัดกิ่งนี้ทิ้ง รอให้มันเกิด ให้กิ่งมาผมจะสร้างเป็นลำต้นขึ้นมาลำต้นส่วนยอดขึ้นมาแล้วก็ถึงจะมาสร้างกิ่งหน้าอีกทีหนึ่ง แต่กิ่งนี้จะไม่เอา นะครับจะตัดหัวเขียงนี้ ขนาดมันได้แล้วครับมันได้แล้วดูตามสัดส่วนมันผมว่าได้แล้วนะครับ ไล่ขึ้นมา มันเลียวมันเลียวจัดอยู่แล้วครับไม้ต้นนี้เพราะฉะนั้นผมว่าพอแล้วนะครับพอแล้ว ตัดตรงนี้เขียงตรงนี้ โอเคครับ <laughs> สูง ตัดเผื่อนิดนึงนะครับ ตัดเผื่อ กันเหนียวไว้ก่อน สังเกตครับผมตัดเผื่อไว้ดูนะครับเผื่อไว้แล้วก็ ต้องทานะครับนี่ เห็นชัดไหมครับ ต้องทาหัวเขียงด้วย เพื่อไม่ให้มันแห้งนะครับไม่แห้งตาย เพิ่มเปอร์เซ็นต์การที่เขาจะ ให้ กิ่ง ให้ยอดออกมาอีกนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดอยู่แถวๆนี้นะครับเกิดอยู่น่าจะให้มาอยู่หรือถ้าไม่ให้อะไรยังไงเนี่ย เห็นตาของกิ่งนี้ไหมครับเนี่ย ใช้ได้ใช้ตามันแตกแน่นอนครับตัวนี้นี่ แตกแน่นอน ถ้ามันไม่ให้อยู่นี้ เราก็มาเอาตานี้สร้างเป็นลำต้นส่วนยอดต่อไปได้นะครับ กิ่งนี้ไม่เอาใช่ไหมครับผมก็จะตัดแต่ต้องตัดเผื่อ แล้วก็ทายาทาแผลไว้ โอเคครับ ประมาณนี้ กิ่งนี้ กิ่งขวารอบที่2รอขนาดนิดนึงกิ่งซ้ายก็ รอขนาดอีกนะครับ โอเคครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้มาดูกัน แม่ลืมไป มันต้องแต่งอีกสักนิดนึงครีมกัดออก ให้มันเนื้อมันเดิน จะได้โค้งได้สวย นะครับ เอาไว้คลิปต่อไปก็แล้วกัน กัดตัวนี้ออก เข้าลวด กิ่งเมนของกิ่งแขนงหลังนะครับ เข้าลวดดัดไว้ น่าจะจบอยู่ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็รอขนาด ของกิ่งเมน ใหญ่นะครับนี่ โอเคครับ กิ่งสอง อ้าวผมลืมเข้าลวดตัวนี้ ต้องเข้าปรับ ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรมากกิ่งสอง เข้าลวดไว้ ทีนี้ไปดูกิ่งหลัง กิ่งหลังก็ ลืมเข้าลวดตัวนี้อีกแล้ว <laughs> นะครับ กิ่งแขนงแรกนี่ มาแล้ว ครบแล้วนะครับนี่รอตีพุ่ม รอใบตีพุ่ม รอกิ่งเมนทีนี้ กิ่งเมนเข้าลวดยกปลายขึ้น ให้โต คู่ต่อไปน่าจะอยู่ แถวนี้แหละครับต้องดูก่อน รอให้ขนาดเพิ่มก่อน กิ่งหลัง กิ่งหน้าก็ ไม่มีอะไรเข้าลวด แต่งแผลทาน้ำยาเข้าไปเพิ่ม <coughs> โอเค ขึ้นเหยียบกระถางนี่แหละ กิ่งหน้ากิ่งนี้ขวารอบที่สองรอขนาด ได้ก็จะทดตรงนี้ ทดตรงนี้ อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงมันยังเล็กอยู่ กิ่งซ้ายที่สอง ก็รอขนาด เล่นคู่นี้ นะครับ กิ่งหลัง เข้าลวดยกปลายขึ้น รับแสง ให้ตัวเร็วๆเนี่ยจุดที่ต้องรอกันรอเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าแต่ผมว่าแตกแถวๆนี้แหละ คอยดูนะครับ ทาน้ำยา ทาน้ำยา โอเคก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ เจ้า โฟกัสกล้องโฟกัสโอเคครับ เจ้าหอไอเฟลนะครับ รหัสก็ XL 001 นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วย มาติดตามมาดูไม้ใกล้จะจบแล้วนะครับนี่ คงไม่เกิน2 ปีปี2 ปีไปนี่แหละจบแน่นอนนะครับจบแน่นอน2 ปีนะครับ ถ้าเป็นไปตามแผนนะครับ ก็ โอเคครับที่ผ่านมาก็ขอบคุณ ทุกไลค์ทุก การติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ได้ ให้กำลังใจกันมานะครับพบกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ